การจะทำตัวเป็นฮีโร่ใน RoV มันมีความเสี่ยงนะ บางครั้งเราอาจจะกลายเป็นฮีโร่หรืออาจจะกลายเป็นตัวแจก <laughs> คนเขาไม่มองตอนคุณล้มเหลวหรอก เขาจะชื่นชมก็ต่อเมื่อคุณทำสิ่งสิ่งนั้นได้ แล้วคุณคิดว่าไงล่ะ ยังอยากเป็นฮีโร่อยู่ไหม ถ้าคุณไม่อยากเป็นฮีโร่แล้วก็แค่อยู่เฉยๆ แล้วก็ให้พวกเขาแบก หรือจะทิ้งให้ชะตากรรมมันแบกคุณ แต่ถ้ามันไม่เป็นแบบนั้น คุณก็ต้องถามตัวเองแล้วล่ะ ว่าช็อตเนี้ยกล้าเล่นไหม ช็อตนี้ผมโคตรกล้าหรือใครจะเถียงอะวาดลวดลายแบบ flow step ไม่เก็บเสียงอะถ้าเกิดว่ามองไม่ทันไปเปิด replay ไม่ต้องมาเถียงเถอะ มองให้ทันละกันตอนที่พี่เข้าไปโชว์สเต็ปแบบ ไม่ต้องถามช็อตเนี่ยผมกล้าเล่นนะต่อให้ตกไปอยู่ท่ามกลางวงล้อมก็กล้าเล่นนะต่อให้ไม่มีทีมค้ำอยู่ก็กล้าเล่น ต่อให้เหลือคนสุดท้ายหรือยังไงก็กล้าเล่น เกมพลิกไม่ได้เพราะว่านายไม่กล้าเล่น สุดท้ายเราก็แพ้เพราะว่านายไม่กล้าเล่น คนบางคนมันโดนด่าเพราะกล้าเล่น respect ให้พวกคุณเพราะอย่างน้อยก็กล้าเล่นเนี่ย พอแล้วพอแล้ว